ไหวเหรอใหญ่นะ
ไม่เป็นไรลากไปเอาเดี๋ยวเจ๊ไอ้ถือถังไปไอ้นะกวาดน้ำอ่ะ
อ๋อ <laughs> ภูมิแพ้กำเริบอีกแล้ว
เจ๊ก็ต้องขึ้นตอนเย็นก็ต้องขึ้นเอาถุงมันด้วยนะอย่าลืมนะ ถุงใหญ่ตัวเองอ่ะ <laughs> หมดแล้วไม่มีเลย
เหรอมันหมดแล้วเหรอ เหรอ เออว่ะโอเคได้ได้ อืม อร่อย อืม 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 เดี๋ยวค่อยไปตากมากินก่อนเดี๋ยวไปช่วยตาก อืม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  ว้าย อืม
เข้าไปเอาน้ำไหมมันล่วงแรงเขียวกันสามขวดเลย
อืม
ไอ้ไอ้มันคิดตังป้าทำไมมันบุบอ่ะมันก็จะให้ป้าเหมาสามขวดเลยที่ตู้มันขำเด็กมันขำนี่
อืม แล้วเด็กก็สงสัยว่าทำไม ทำไมขวดมันบุบ
เออมันควรมันบุบไงเมื่อกี้มันคิดตังป้าไหมขวดมันบุบอ่ะว่ามันร่วงกันสามขวดเลยมันร่วงใส่หน้าป้าตกหน้าป้าเลยเออก็ขำเนาะเด็กนะ
<laughs> อืม
เนี่ยน้ำจิ้มที่รัก
อืมไม่ยอม
ที่รักบอก
อืม เนี่ยยังไม่หมดเลย
มัน มันป้าเขาประชดเลย <laughs> มาสามสี่ถุง
เขาให้หยิบเองเหรอ
ป้าป้าหยิบเขาหยิบให้
เขาหยิบให้ อืมเขาไม่ห่วงน้ำจิ้มเนาะ
หนูว่าป้าอะไรอ่ะ หนูเอาน้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มเค็ม
เขาไม่ห่วงเนาะ
ไม่ห่วง
ดีจัง
ก็เคยไปซื้อประจำมาแหละป้านั่นน่ะ
อืม
ว่าหนูมาช้าไปหน่อยนึงหมดแล้วค่ะว่ะกระทอดหมดละ
อ๋อปกติก็มีขาย
มีขาย
แต่ทีนี้ว่ามันหมด
สวัสดีอ่ะ หมด
อ๋อนี่มันโอ้มันบ่ายสองแล้วอะ
อืม จะโทรหาไมค์ถามโค้ชมีเบอร์เจ๊ป่ะ ไม่ <laughs> มีครับ
<laughs> อืม
เอาละ
พอมีไลน์พี่ปูอยู่หรือเปล่าพี่ปูได้เปลี่ยนเบอร์โทรป่ะ
อืมเธอเก่า
อ๋อเดี๋ยวดูไลน์ โอ้ยหิวข้าวเหรอลูกโอ้ยแม่ขอโทษนะลูกนะ โอ้ยมามุดกระสอบอาหารเองเลยอ่ะ ขอโทษนะแม่ลืมหนูโอ้ยขอโทษค่ะ ขอโทษนะลูกนะ อ่ะกินต่อกินต่อแม่ไม่กวนละหนูกินซะลูกกินซะ อ่ะกินซะลูกแม่ไม่กวนแล้วค่ะกินนะ อืมอร่อยอร่อยหิวใช่ไหมลูก โอ้หิวเนาะตั้งแต่เช้าจดเย็นแม่ลืมให้อาหาร จะเปิดปากถุงไว้ก็เดี๋ยวนกมากินหมด นกพิราบก็เยอะเยอะมาไม่ว่าขี้ใส่บ้านอีก มาเก็บยอดกระถินไปกินกับส้มตำจ้าทุกคน มากินด้วยกันนะคะ ยอดกระถินอ่อนๆ เกิดธรรมชาติ อันนี้เลี้ยงเขาไว้นะเนี่ย ต้นเนี้ยพยายามตัดกิ่งไม่ให้เขาสูง เอาไว้กินยอด ชอบกินยอดกระถินมากเลย แต่พยายามจะไม่กินบ่อยเนาะ เพราะว่า กลัวปวดขาปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะเห็นเขาบอกว่าผักที่มันมียางเนี่ย มันกินดิบมากนะก็ไม่ค่อยดี เราก็ ก็ฟังฟังเขาแหละ เราก็ไม่รู้จริงไม่จริงเนาะ แต่ก็ฟังเขาไว้ดีกว่า เพราะว่าถ้ามันอายุเยอะแล้วเนาะ จะกินอะไรก็ต้องระวัง แต่ถ้าจะไม่ให้กินเลยก็ ไม่ได้อีกอะ เพราะของมันชอบอะค่ะ มาค่ะทุกคน มากินตำกะท้อนกันค่ะ เป็นไงคะ สีสันหน้าตา น่าอร่อยมากเลยอะ น้ำลายไหล สั่งตำกะท้อน ปลาดุกย่าง แล้วก็หนวดปลาหมึกทอด หนวดปลาหมึกแห้งเนาะ ทอด อร่อยดีค่ะ อันนี้สั่งเข้ามาเนาะ ไม่ได้ทำเอง วันนี้เหนื่อย ทำไม่ไหว จะซื้อเอาอะง่ายดิ ซื้อมาทำเองหมดเยอะ กินคนเดียวค่ะ ไม่มีใครกินด้วย มากินด้วยกันค่ะทุกคน กินคนเดียวเหงาเหงา ไม่มีเพื่อนกิน ไม่มีเพื่อนคุยเลย มาค่ะทุกคน มากินตำกะท้อนด้วยกันนะคะ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยค่ะ แต่ว่าเปรี้ยวมากเลยอะ่ะ เขาตำแบบ ตำมะละกอตำส้มตำอย่างอื่นเลย กระท้อนมันก็เปรี้ยวอยู่แล้วเนาะ แล้วเขาไปใส่มะนาวอีกยิ่งเปรี้ยวเข้าไปใหญ่เลย กินกับหนวดปลาหมึกทอด อร่อยดีค่ะ สั่งซื้อมาง่ายๆ หนวดปลาหมึกทอดเขาขาย กล่องละร้อย ตำกระท้อนนี่แปดสิบบาท กระท้อนช่วงนี้น่าจะแพงแน่เลยอะ เพราะว่าไปซื้อ เป็นลูกๆถามที่เขาขายกิโลหนึ่งตั้งร้อยสามสิบเนี่ย ก็เลยมาสั่งแบบนี้ดีกว่า เก้าสิบบาท ตำให้พร้อมเลย เราไม่ต้องมาตำเอง มากินด้วยกันค่ะทุกคน นั่งกินแบบไม่เงยหน้าเงยตาเลยอะ่ะ กำลังอร่อย <laughs> หิวด้วย เปรี้ยวมาก มีปลาดุกย่างด้วย แต่ว่าปลาดุกย่าง เขาย่างไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ เป็นเป็นคนชอบกินปลาดุกย่างแบบแห้งๆมากกว่า มากินด้วยกันค่ะ กินเป็นเพื่อนกันเนาะ อร่อยดี ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชม เข้ามาติดตาม เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ถ้าอันไหนมันไม่ถูกใจ อันไหนมันไม่ยังอยากให้ปรับปรุงบอกได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นค่ะ หลังจากที่ห่างหายการทำคลิปมาเป็นปีเลย จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นค่ะ จะใช้เวลากับมันให้เยอะขึ้น ตอนนี้ก็ชมแบบง่ายๆแบบนี้ไปก่อนนะคะ อย่าว่ากันนะคะ ให้กำลังใจกันเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting.